สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้าวันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ อ่ะก่อนอื่นค่ะแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาสรุปผลค่ะพี่น้องจ้า มาสรุปผลแนวทางลาวพัฒนาเนาะกับสูตรตารางพารวยงวดวันที่ยี่สิบห้าค่ะ เฮากะมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาลุดๆจ้ะ สำหรับสูตรตารางพารวยเนาะพี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดอันไหนที่เก้า สอง สาม เก้า สอง สามคือสายวิ่งรูดค่ะ อ่าเรามาดูผลค่ะหก สาม สี่ แปด สอง หก หก สาม สี่ แปด สอง หกเนาะเรามาดูเลขตารางค่ะ หกมาค่ะ สามมาค่ะ สี่มาค่ะ แปดมาเนาะ สองมาค่ะแล้วก็หกมาค่ะเลขตารางแตกหกตัวเลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะตารางพารวยแตกหกตัวไปเลยเนาะหก สาม สี่ แปด สอง หกค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเรามาดู สามตัวตรงโต๊ดค่ะสามตัวตรงเนาะจะเป็นแปด สอง หก ตารางพารวยมาแน่ๆเนาะแปด สอง หกเรามาดูผลค่ะแอดให้ หก สอง แปดพี่น้องจ๋าแอดจอให้หก สอง แปดได้เฮกันไปสามตัวโต๊ดเนาะได้เฮกันไปสามตัวโต๊ดค่ะพี่น้องจ๋า อ่ะสองตัวบนค่ะสองตัวบนจะเป็นสอง หก หก สองสายวิ่งรูดมาทั้งหกแล้วก็สองเนาะสำหรับสายวิ่งรูด จับวินมาสอง หก หก สองพี่น้องจ๋าสอง หก หก สองเนาะจับวินมาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสอง หก หก สองสายเจาะมาสอง หกมาตัวเจาะตัวเน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋าหลักสองอันให้ที่สอง สี่กับสอง หกเนาะพอฉะนั้นได้เฮกันไป อ่า สองตัวบนอีกรอบนะพี่น้องจ๋าทั้งสามตัวต้นแล้วก็สองตัวบนค่ะอ่าเรามาดูสองตัวล่าง สองตัวล่างจะมีสองคู่หรือว่าสองแนวทางเนาะ จะมีหก สาม หก สามตารางพารวยมีหกมีสามเนาะสาม หก หก สามมาตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีพี่น้องจ๋าตาอ่าจับวินกับสายวิ่งรูดมาสาม หก หก สามด้วยเนาะได้เฮกันไปทั้งสายวิ่งรูดแล้วก็ชุดจับวินแล้วก็สายเจาะเนาะค่ะสำหรับหก สาม อ่ะสี่ แปด สี่ แปดจับวินมีสี่มีแปดเนาะพี่น้องจ๋าจับวินมีสี่มีแปดเนาะแต่ว่าสายวิ่งรูดจะเป็นเก้า สอง สามเพราะฉะนั้นตัวจับวินจะเป็นชุดเต็มซึ่งแอดบริจับไห้เนาะ สี่ แปด แปด สี่แอดบริจับไห้เนาะสาม สี่ แปดแอดมีได้พี่น้องจ๋าแอดจะเป็นแปด สี่ สามเนาะ สามสี่แปดนี่ได้เฮกันพร้อมนะพี่น้องจ๋าถ้าท่านใดนำไปแทงเป็นรางวัลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลาวพัฒนาจักเพิ่นมีรางวัลแอดกับบ่จักคือกันเนาะแอดก็จักแต่หกตัวแล้วก็ ห้าตัวเนาะตัวจะเป็นมาสามตัวของชุดห้าตัวด้วยเนาะพี่น้องจ๋าสามสี่แปดเนาะ แล้วก็สี่แปดสองมาเบิ่งสี่แปดสองมาบอบัดนี้สี่แปดสองบอมาเนาะ แล้วก็แปดสองหกมาเนาะพี่น้องจ๋าสามตัวแตกไปสองรางวัลเลยเนาะชุดห้าตัวก็มาชุดสามตัวก็มาเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะสำหรับสองสรุปเนาะเอาสรุปไปเลยพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะก็ได้เฮกันไปทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะหกสองแปดแล้วก็สองหกหกสองสามหกหกสาม มาสามตัวโต๊ดสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะสำหรับสามตัวมาสองรางวัลค่ะมารางอ่าหกตัวแล้วก็สามตัวเนาะอ่าห้าตัวแล้วก็สามตัวพี่น้องจ๋าโอ้ยงง เออสรุปไปก็งงไปเนาะพี่น้องจ๋าเอามาตามต่อค่ะกับแนวทางงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ขอให้มาขอให้ปังขอให้โดนนะพี่น้องจ๋างวดนี้ก็ได้เนาะอ่าเรามาดูค่ะเรามาดูเลขตารางพารวย สรุปหลายก็ลืมเนาะพี่น้องจ๋าสรุปหลายก็ได้แตกทุกรางวัลอรรถจักมีจักรางวัลแน่เนาะ อ่ะ กับเป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะพี่น้องเนาะเป็นแค่สูตรการคำนวณค่ะมีเข้ามีหลุดเนาะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปค่ะ สายวิ่งรูดแปดหนึ่งสอง จับวินค่ะสองสี่หกแปดแล้วก็ศูนย์ สองสี่หกแปดแล้วก็ศูนย์จะเป็นตัวจับวินเนาะเรามาดูสองตัวบนล่าง ถ้า เอฟ ซี ของแอดสายจะหูว่าแอดจะให้ไปลักละสองตัวเนาะซึ่งสองตัวบนล่างจะตัวเลขจะน้อยมากเนาะหกคู่หกแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าลักแปดกับสองลักหนึ่งกับสองลักสองกับสองเนาะมาบอกว่าจะได้ตัวใดแน่มานี่ อ่าแอดให้แปดสองแปดสี่ค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสี่ สองสองแล้วก็สองสี่เนาะอันนี้จะเป็นสองตัวบนล่างค่ะ สำหรับสามตัวนี้แอดไฮไลท์เนี่ยจักหน่อยให้ไปสิบแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าเนาะพอเพิ่นเป็นสูตรตารางพารวยคือจะเน้นสามตัวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสามตัวสองตัวจะเป็นตัวคัดพิเศษให้น้อยมากเลย อ่ะแนวทางแรกขอให้มาตรงๆเด้องวดนี้ ศูนย์แปดหกแปดหนึ่งสี่ค่ะ หกหนึ่งสอง สองสี่หกค่ะ สี่หกศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ หกแปดแปด สองหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งสองค่ะแล้วก็ สองสี่สอง อันนี้แอดกระย้ำเนาะค่ะว่าเป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องจ้าถามมาค่อยตามมามักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ อ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เขามารับชมแนวทางของแอดสายเนาะค่ะพี่น้องจ้า อ่าจะได้ก็ขอกำลังแรงใจแอดนำเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะ เพราะว่าแอดจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะ อ่ะเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้น งวดนี่เนาะงวดนี่เนาะแอดมักสองพี่น้องจ๋าแอดมักสองเพราะฉะนั้นจะเน้นแปดสองหนึ่งสองแล้วก็สองสอง เนาะ ตัวเจาะตัวเน้นค่ะ ตัวเจาะตัวเน้นคือตัวแต้มสีเนาะขอให้มาในเด้อพี่น้องจ๋าเมื่อวานมาสามตัวโตดเนาะมื้อนี้ขอให้มาสามตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอย่าลืมกำหัวนะพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นขออนุญาตกำหัวให้เนาะ มาหกก็จับหกมาเก้าก็จับเก้าค่ะมาทั้งสองจับทั้งสองเนาะ แนวทางหัวแนวทางตัวเลขก็มาจากสูตรการคำนวณค่ะ เพราะฉะนั้นกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องจ้าแอดก็จะขอตัวลาแล้วค่ะพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ